ทุกคนกินส้มตำยายทำส้มตำค่ะทุกคนมากินส้มตำ ส้มตำต้องกินกับ มือเนาะ น่ะฝีมือ
โอ้ยแซ่บ
ยายอยากกินส้มตำ นั่งรถมา ยายก็เลยตำส้มตำฝีมือยาย
บ่เห็นบอกอีอันนั้นมันห่อถุงเนี่ย ห่อถุงมันทำนี่แหละ เขาสั่งมามันขาย ห่อในโทรทัศน์นี่แหละ โอ้ย อู้
หันหน้ามายัง ส้มตำอร่อยมากๆ
แกงหน่อไม้ก็อร่อยเด้อ
แกงหน่อไม้ก็อร่อยยายบอก
นี่แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
อร่อย อร่อยมาก
แต่ว่าแมวโดนบ่มีแขวนะ
ได้ไง
แมวโดนบ่มีแขวแล้วกินจังได๋บ้า
ระวัง
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
เห็นบ่คุณยายคุณเนี่ย ตำบักหุ่งกับตำบักหุ่งเหี่ยว ปานนั้นยังแซ่บอยู่ โอ้ย
ส้มตำเขาเรียกผักเนาะ เนาะ พวกเรามา ยายในฝีมือ ฝีมือเด้อทำส้มตำแกตำอร่อย
อันนั้นก็แกงปลาซิว แกงปลาคังเพิ่นว่าเขาเลยว่าเขาว่าแม่นปลาซิวอ่าว
ไปแล้ว ยายอิ่มแล้วค่ะ มันก็อิ่มพอดี ขอบคุณทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงพอแค่นี้ขอบคุณสวัสดีจ้า